รุ่นที่คนไม่ค่อยรู้จักกันเลยนะคะสำหรับ C220d เนี่ยก็คือรุ่น Exclusive ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นรุ่นรองท็อปที่มีออปชันใกล้เคียง AMG มากๆ ในงบถูกกว่ากันเนี่ยต้องมีครึ่งล้าน คือเขามีทั้งไฟหน้า Multi Beam LED นะคะ เหมือนตัว AMG เลย รวมถึงออปชันที่เราใช้สะดวกทุกวันอย่างตัวมือจับแบบ KeylessGo ปุ่ม Push Start หรือว่าหลังฝาท้ายเนี่ยที่เป็นไฟฟ้าก็คือมีครบเลย เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่ไม่ชอบตัวหลังคาแก้ว เพราะร้อนเพราะตากแดดเพราะเราอยู่เมืองไทยใดๆก็ตามเนี่ย Exclusive นี่คือสร้างมาสำหรับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับเหน่งเน้งถีดาวของดำรงเวท CEO ของ Benz Motor Mall คนเดิมของคุณนั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กันในไลฟ์สดๆนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะมีแอดมินเนี่ยคอยตอบคำถามของคุณ เวลาที่ เรากำลังสดอยู่เนี่ยตลอดเวลานะคะ ถึงแม้เน้งจะไม่ได้ตอบผ่านทางไลฟ์แต่ว่าน้องแอดมินก็จะคอยตอบอยู่ตลอดเวลาเว้ยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านมากๆที่ท่ามกลางเศรษฐกิจอันเงียบเหงาแบบนี้ก็ยังมอบความไว้วางใจอันล้ำค่าให้กับ Benz Motor Mall เสมอมานะคะสำหรับรถที่จองไปนะคะ ในวันที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น C200 สีบรอนซ์ที่จองไปไม่ถึง 24 ชั่วโมง GLA 200 คันนี้ที่กำลังจะออก จะรับรถแล้วนะคะ วันนี้พรุ่งนี้กันแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็น Toyota Majesty รถตู้สุดหรู VIP 11 ที่นั่งก็จองไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาอะไรอยู่นะคะ ไม่ต้องลังเลค่ะ น้องแอดมินของเราน่ารักมากและ standby ตอบแชทถึง 3 ทุ่ม เพราะฉะนั้นสามารถที่จะถามมาได้ตลอดนะคะ และรถเข้าใหม่ในวันนี้ค่ะเป็น c220d Exclusive ซึ่งเป็นรุ่นที่คนรู้จักกันน้อยมาก คือส่วนใหญ่เนี่ยคนจะรู้จักไปเลยก็คือ AMG ตัวท็อปสุด แล้วก็ตัวเริ่มต้นก็คือ Avantgarde นะคะ แต่ Exclusive เนี่ยเป็นรุ่นรองท็อปซึ่งผลิตออกมาน้อยมาก แล้วนี้จะบอกว่ามันลงตัวและพอดีกับไลฟ์สไตล์หลาย ๆ คนมากนะคะ เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ คือจะบอกเลยว่าหลาย ๆ คนเนี่ยชอบตัวท็อป AMG นะ แต่ว่าไม่ชอบออปชันอย่างเช่นหลังคาแก้วนะคะ เพราะว่าอาจจะจอดรถกลางแดดอาจจะไม่ชอบที่มันร้อนและก็ไม่มีวันบอกว่าคือร้อยวันพันปีพี่ก็ไม่เปิดอ่ะน้องเน้งพี่ไม่รู้จะมีมันไว้ทำไม อะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางคนบอกว่าไม่ชอบชุดแต่ง AMG เพราะมันต่ำไปบ้านพี่มีลูกระนาดสูงมากน้องเน้งบ้านพี่น้ำท่วมน้องเน้งอะไรต่างๆนะคะนี่จะบอกว่าพี่ขารถคันนี้เกิดมาเพื่อพี่เลยค่ะ เพราะเขาคือ c220d Exclusive ที่มีออปชันท็อปดีๆ ที่เราได้ใช้ และตัดออปชันที่เราไม่ได้ใช้ออกไปทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าตัวท็อป Multi Beam LED เป็นไฟ LED หลายสิบดวงที่ทำงานสอดประสานกันอย่างอัจฉริยะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าตัวเดียวกับตัว AMG เลยนะคะ รวมถึงลายล้อแม็กเนี่ยก็ได้ออกแบบมาให้มีความคล้ายคลึงกับ AMG คือเป็นลาย multi-spoke ซี่ถี่เหมือนกัน แต่จะเป็นลายโครเมียมที่เว้นช่องต่อช่อง ก็ดูสวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ รวมถึงออปชันอีกอันนึงที่ใช้บ่อยมากๆ ก็คือตัว KeylessGo อันเนี้ยคือใครใช้แล้วจะไม่อยากกลับไปใช้รถที่ไม่มี keyless อีกเลย เพราะว่ามันสะดวกมากเลยค่ะ เวลาที่เราไม่ต้องคอยพกกุญแจแบบยกกุญแจออกมาออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะจับแล้วก็ล็อกนะคะ ที่ตัวมือจับได้สะดวกมากๆ อันนี้ก็มีนะบอกเลยว่าออปชันของเขาเนี่ยมีความใกล้เคียง AMG มากนะคะ และฝาท้ายค่ะ ไฟฟ้างามๆหล่อๆนะคะปลดสลักค่ะ พับเบาะด้านหลังได้ฟินๆนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือออปชันเหมือนกับตัว AMG เลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่แบบ ชอบตัว AMG นะคะ แบบอยากได้ออปชันดีๆ แต่ว่าไม่อยากได้รถต่ำไม่อยากได้หลังคาแก้วนะคะ ก็สามารถที่จะมาตำคันนี้ได้เลย แล้วที่ดีคือประหยัดไปประมาณ 500,000 บาท สำหรับมือสองนะคะ มันคุ้มมากเลยนะ 500,000 นี้เราซื้อรถง่ายๆไว้ที่บ้านได้อีกคันหนึ่งเลยนะ หรืออาจจะไปเที่ยวทริปยุโรปทั้งครอบครัวได้1ทริปนะคะ ก็คุ้มมากๆ เข้าไปดูในรถก่อนแล้วทุกคนจะว้าวแบบสุดๆนะคะธีมสีของ Exclusive คือสวยบาดใจมาก ตัวพวงมาลัยรุ่นใหม่ที่เป็นพวงมาลัยวงกลมตรงกลางที่มีตาเบนซ์ใหญ่นี่คือปกติเราจะเห็นเขาเป็นสีดำร้อยทั้งร้อยคือสีดำนะคะ แต่นี่คือเขาสีน้ำตาลทุกคน แล้วภายในเนี่ยจะเป็นธีมแบบ two-tone ค่ะ ด้านบนสีน้ำตาลเข้ม ด้านล่างเป็นสีเบจที่ดูแพงมาก แบบสุดๆนะ ความเห็นส่วนตัวนะคหสตนะคะ ภายในสีเนี้ยสวยกว่า AMG อีกนะ คือเลิศอ่ะคือหรูแล้วคันนี้นะคะ บอกเลยว่าวิ่งมาแค่ 40,000 กิโลแท้ๆ เพราะฉะนั้นซูมดูความใหม่ของเบาะซะก่อนนะ คือมันกริบบิบมากนะคันนี้บอกเลยว่าโอนจองทางออนไลน์ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาดูตัวจริงแล้วจะบอกว่าทำไมใหม่ขนาดนี้คุณเน้งนะคะ เลิศสุดๆ แล้วนอกจากนี้ก็ยังนั่งสบายกว้างขวางมากอีกด้วยนะคะ เบาะไฟฟ้าเต็มตัว Memory Package นะคะ พร้อมกับลายไม้สีแมทสุดหรู โอ้โห ว้าวๆ แล้วเธอถามว่า 40,000 น่ะ กับหลักสิบหรือหลักร้อยน่ะ มันก็ยังใหม่กริบสุดๆนะคะ มาดูกันที่เครื่องยนต์กันบ้างค่ะทุกคน คันนี้เนี่ย C220d เครื่องยนต์ดีเซลที่ทุกคนคือรัก คือดูแลรักษาง่าย คือประหยัดน้ำมันแบบลืมนะคะ เป็นเครื่องยนต์เครื่องเดียวกันกับรถเน้งเองนะคะตัว GLC 220D Coupe นะคะ นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซีที่แรงและประหยัดนะคะ ที่ Mercedes-Benz เนี่ยเขายกให้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ดีที่สุดที่เขาเคยสร้างมา และอาจจะดีที่สุดตลอดไปด้วย เพราะหลังจากนี้เขาก็จะไม่มีการ develop เครื่องดีเซลกันออกมาแล้วไงทุกคน หลังจากนี้ก็จะไปเป็นไฟฟ้าไฮบริดอะไรกันหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังหลงรักในเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเราก็ต้องซื้อวนเวียนกันอยู่กับเครื่องตัวนี้นั่นแหละนะคะ ที่ให้แรงม้าถึง 194 แรงม้านั่นเอง สวยหล่อเลิศโปรไฟล์ก็ดีนะคะไฮโซสุดๆ เจ้าของเดียวจากห้างไม่รู้จะเอาอะไรให้ตินะคะ จองเลยดีกว่าอย่างนั้นใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ค่ะที่ 0929245641 หรือ add Line Official คลิกลิงก์ที่ใส่ไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่านะคะใครก็ตามที่มาดูแล้วน้องไปแล้วน้องถูกจองออนไลน์กลางไลฟ์ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องเสียใจจนเกินไปนะคะ สามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat ค่ะ อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดได้นะคะ ก็จะ ในนั้นก็จะมีส่งแอดมินแอบส่งไปรัวๆ อาจจะเป็นรถเวอร์ชันยังไม่ได้ล้าง เป็นรถเวอร์ชันยังเป็นฝุ่นๆอยู่ แต่แน่นอนคือคุณได้เห็นก่อนใครนั่นเอง แล้วพบกันใหม่นะคะในการรีวิวข้างหน้า ยินดีกับเจ้าของรถนะคะ ท่านใหม่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ